อีหยังนั่น
น้ำจิ้มปรุงรสอเนกประสงค์
อ๋อ ใส่อันนี้ก็เฮ็ดก้อยได้บ่
โอ้ย สบาย แล้วก็เติมน้ำเปล่านิดนึงครับ เพราะว่าน้ำจิ้มเข้มข้น เติมน้ำตาลนิดนึง โคเล่ ให้เจือจางเนี่ยจักหน่อยนะครับ ใส่บักพริก ข้าวคั่ว เพื่อความหอม
โอเค
ตามใจชอบ แล้วก็ผัก หั่นลงเลยเลยตัวเนาะ นี่กี่ดี บักม่วง สับลงเลย อันนี้ใส่หมูยอหนัง
ใส่อะไรนี่
อยากกินแบบว่ากรุบๆ อันนี้เป็นใส่แท่งละครึ่งกิโล เป็นหยังคือเฮ็ดหมูยอโคโลเคเล คือบ่เฮ็ดตอนพอดีงาม เพราะว่าเวลากินมันจั่งแบบว่าอันนี้นะ
จั่งสะใจ
แม่น แล้วก็คน กินข้าวคั่ว
ใส่แค่นี้เลยนะ
กินบักพริก แม่นครับ อันนี้คือน้ำจิ้มปรุงรสอเนกประสงค์นะ มันคือว่า มันจะมีความหวาน ความเค็ม ความเปรี้ยวแล้วเรียบร้อยเป็นตัวเบสแม่นบ่ แต่ความส้มนี่ได้จากบักม่วงพอดีพอดี ตอนนี้ บักม่วง ว้าว มันส้ม มันเผ็ดด้วยว่ะ พอดีอะ
Oh my god!
โอ้ ตอนนี้หนัง